สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดหนองปล้อง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
โรงเรียนวัดหนองปล้อง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดหนองปล้อง มุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ พัฒนาครูมืออาชีพ ควบคู่เทคโนโลยีดิจิทัล สานสัมพันธ์ชุมชน บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดหนองปล้อง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คน และมีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนวัดหนองปล้อง มาตรการที่หนึ่ง การกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนวัดหนองปล้อง กำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นลายลักษณ์อักษร ลงนามโดยนายสาโรจน์พลาด ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองปล้อง และถ่ายทอดในที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ที่ประชุมคณะครู ที่ประชุมผู้ปกครอง และประกาศให้นักเรียนรับทราบ โดยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นโยบายผ่านช่องทางที่หลากหลาย มาตรการที่สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนจัดตั้งคณะทำงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มีการสำรวจข้อมูลนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยคัดกรองผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สังเกตพฤติกรรม การสัมภาษณ์ การเยี่ยมบ้านนักเรียน และติดตามผลอย่างต่อเนื่อง มาตรการที่สาม จัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมาย โรงเรียนมีการแสดงเครื่องหมายปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมายให้เห็นชัดเจน ทั่วบริเวณโรงเรียน มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อม บริเวณที่เป็นมุมอับ ให้มีลักษณะโปร่ง โล่ง มองทะลุได้ไกล เพื่อป้องกันเป็นจุดลักลอบสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และมีการตั้งตู้แดงเพื่อรับแจ้งปัญหายาเสพติดในโรงเรียน มาตรการที่สี่ การแทรกเรื่องบุหรี่ หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร โดยแต่ละรายวิชามีการบูรณาการเรื่องบุหรี่ หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้และในทุกระดับชั้น มีการจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องมาตรการป้องกันและควบคุมบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา มีกิจกรรมโครงการครูแดเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า มีการจัดกิจกรรมฝึกซ้อมกีฬาหลังเลิกเรียนเพื่อสร้างทักษะด้านกีฬาและห่างไกลยาเสพติด มาตรการที่ ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นักเรียนมีการจัดทำป้ายนิเทศให้ความรู้เรื่องอันตรายของบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในห้องเรียนของตนเอง และมีการประกวดวาดภาพระบายสี ประกวดคำขวัญในวันงดสูบบุหรี่โลก และวันต่อต้านยาเสพติดโลก มาตรการที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยการคัดกรองผ่านระบบดูแลช่วยเหลือ ซึ่งไม่พบกลุ่มเสี่ยงต่อการสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จัดอบรมหน้าเสาธงให้ความรู้เรื่องพิษภัยและวิธีการหลีกเลี่ยงที่ไม่เกี่ยวข้องกับบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันต่อต้านยาเสพติดโลก มาตรการที่ เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โรงเรียนวัดหนองปล้องได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ร่วมกับชุมชนในโอกาสสำคัญต่างๆ เช่น กิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา และกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ผลที่เกิดจากการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนรู้วิธีการปฏิเสธและหลีกเลี่ยงการใช้บุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พร้อมกับตระหนักถึงผลเสียของการใช้สารเสพติด และมีสุขภาพที่ดีขึ้นจากการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดจากบุหรี่และแอลกอฮอล์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีบทบาทในการเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการหลีกเลี่ยงบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน และสามารถช่วยลดปัญหาสังคมที่เกี่ยวข้องกับการดื่มแอลกอฮอล์ เช่น การทะเลาะวิวาท อุบัติเหตุจราจร และปัญหาสุขภาพในชุมชน